เป็ดสามห้าศูนย์ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ pace สามห้าศูนย์ standard ก็จะอยู่ค่ะประมาณ pace นี้ค่ะ
แปดร้อยเมตร
แต่ร้อย
ขอย้ำแปดร้อยเมตรนะครับ ตอนนี้โทษนะสถิติที่แบบเป็นทางการไม่เป็นทางการที่น้องวิ่งแบบแบบรู้สึกว่าเท่าไหร่แล้วครับตอนนี้สิบโลประมาณ
ค่ะ สิบกิโล พี บี นี่ก็อยู่ประมาณสี่สิบสองจุดสามศูนย์ค่ะ
สี่สองสามศูนย์นะ
สิบกิโลนะคะใช่
นะเป้าก็น่าจะต่ำกว่าสี่สิบสบาย
พี่ไหวไหม
พี่ไม่ไหวแล้วครับตอนนี้แล้วห้าโลอะครับน้องถ้าเกิดวิ่งแบบจริงจังแบบแข่งเคยเคย
แข่งใน rate เลยก็ตอนนี้ทำเวลา พี บี ได้ยี่สิบนาทีสามสิบ
สามสิบนะ
ใช่ค่ะยี่สิบนาทีสามสิบ
สิบเก้าสบายแล้วนะอ่าสู้ๆ
เป้าหมายก็อยากทำค่ะใช่ใช่ค่ะ
ทำปะทำได้นะน้องพี่เห็นความตั้งใจของน้องแล้วก็มี
อืม
ค่ะ
มีมีคนซ้อมให้ที่ดีด้วยเก่งมากเลยพี่ทำเชียร์ตลอดล่ะ
ค่ะค่ะ
วิ่งวิ่งวิ่งมามากี่ปีแล้วคะ
ค่ะ วิ่งได้สองปีค่ะ
ให้สองปีเก่งขนาดนี้ไหม
เริ่มวิ่งวิ่งมาได้สองปีค่ะ
อ๋อ
อยู่ที่ความพยายามค่ะ
ใช่
ใช่ไม่ความย้ำเรื่องอยู่ที่ใจด้วย
ความตั้งใจความวินัย
ใช่ค่ะอยู่ที่
อยู่ที่ใจแล้วเพราะ
ใช่
ใจ
ว่าลึกๆเหมือนกับพูดง่ายๆว่าผู้หญิงผู้ชายเหมือนกันเหมือนว่าเหมือนลงคอร์ดแบบเนี้ย
ค่ะ
เราตั้งไว้หกชุดเจ็ดชุดแปดชุดพักกี่นาทีแล้วแต่
ค่ะ
ทุกคนน่ะทำได้หมดแหละแต่เพียงแค่ว่าบางคนเนี่ยครบชุด บางคนเพจก็เริ่มแผ่วบางคนก็ครบครบครบแต่ถ้าเกิดว่าคอร์ดที่ง่ายไปเราวิ่งง่ายทุกรอบมันก็ไม่ได้อะไรถูกต้องไหมครับแต่ถ้าเกิดว่ายากไปทุกรอบมันก็ไม่ได้เหมือนกันมันก้ำกึ่งอ่ะมันระวังสมมติเราตั้งไว้สักไม่ว่าจะวิ่งเร็วช้าขนาดไหนมันจะมีจุดที่แบบทุกคนอ่ะเหมือนว่า
ใช่ ใช่ใช่ ใช่ค่ะ
สี่ร้อยสิบเที่ยวสี่ร้อยสิบห้าเที่ยวหรือว่าสี่ร้อยสิบเที่ยวมันจะมีจุดที่รอบที่สี่ที่ห้าที่หกมันจะตกท้องช้างมันรู้สึกไปดีไม่ไปดีพอเมื่อผ่านไปได้มันก็โอเคมันต้องตั้งไว้ตั้งแปดร้อยสี่รอบอาจจะมาเกือบครึ่งทางรู้สึกอย่างเนี้ยพอน้องทำได้น้องก็มีความสุข
ใช่ ใช่ค่ะก็เหมือนแบบความเร็วหรือว่าอ่าแต่ละรอบเราจะตั้งไว้มากหรือความเร็วไว้มากขนาดไหนก็คือเราต้องทำให้มัน
อ่า
balance กัน
แสดง
ในรอบที่เราแบบตั้งไว้อะค่ะ
อืม แสดงว่าน้องน้องไปเนี่ยออกก็คือกลุ่มเพจเลยจะไม่แบบ
ใช่
speed ปื๊ดหรือจะไม่แบบไปเร่งสุดท้ายก็คือเล่นความนิ่งถูกต้องไหม
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะก็คือ อ่าของมินี่ก็คือสี่ร้อยเมตรรอบแรกก็จะคุมไปสี่ศูนย์ศูนย์พอ
แต่ก็คือล็อกยี่สิบวิเองก็ง่ายแต่จะไม่เกินไม่เลยสมมติว่า
ใช่ใช่ใช่ ใช่ค่ะ
อ่านี่ความคิดของผมว่าสมมติว่าเปิดไปสิบเก้าวิสิบแปดวิแสดงว่าเราเร็วไปใช่ไหมแต่ตอนนู้นเราอาจจะผ่อนอาจจะเป็นเผลอๆอาจจะเป็นสี่สองแสดงว่า
ใช่
อ่าโค้งที่สามร้อยเราต้องวิ่งขึ้นนิดนึงหรือไม่ก็ถ้าเกิดว่าเราได้มาสามร้อยเนี่ยได้ห้าสิบแปด
ใช่ใช่ค่ะ
ยังเป็นกำไรอยู่อีกร้อยเมตรสามารถผ่อนให้ลงยี่สิบหนึ่งนาทียี่สิบพอดีได้นะครับแล้วถ้าเกิดว่าเราเปิดไปที่สามร้อยเมตรอาจจะเป็นหนึ่งนาทีสองฉันต้องทำยังไงฉันต้องวิ่งสิบแปดให้ได้หน้าที่ก็คือต้องเร็วแหละแล้วทีนี้เริ่ม
ใช่
delay แล้วเริ่ม delay delay แต่นั่นฝืนแบบนี้ก็เก่งเก่งมากเลย
ค่ะ
ผมตามเชียร์ตลอดใช่ยินดีก็เป็น
ขอบคุณค่ะโค้ช
F
ก็เป็นเหมือนแฟนคลับโค้ชก็เหมือนแบบเออได้ได้ดูคลิปโค้ชหลายๆ
เอ็น เอฟ ซี อยู่เอฟ ซี ใช่ใช่เห็นนะ น้องน้องเก่งเก่งมากเก่งมากเลยเขาเป็นกำลังใจมีเป้าหมายแข่งที่ไหนไหมครับ
ได้หลาย มีเป้าหมายตอนนี้ก็คือมีหกรายการแข่งมีตรังมาราธอนแล้วก็สงขลามาราธอนแล้วก็
มันเกิดโค้ชเลยตรังมาราธอนใช่ใช่
ค่ะ Amazing ค่ะ
อ๋อ
Amazing Thailand
ตอนนี้ยี่สิบเอ็ดโลเคยแข่งไหมครับน้อง
ยี่สิบเอ็ดโลไม่เคยเลยค่ะคือความฝันที่อยากจะไปยี่สิบเอ็ดกิโลเลยค่ะ
อ๋อสี่สองก็ยังถูกต้องไหม
ยังยังค่ะ
ก็วิ่งแบบนี้ก็น่าจะ rate rate ต่ำกว่าหนึ่งชั่วโมงห้าสิบอยู่แล้ว
ก็เหมือนเคยซ้อมยี่สิบเอ็ดโล
นะหนึ่งชั่วโมงสี่ห้า
อืมใช่
ค่ะ
ตอนนี้น้องวิ่งหนึ่งชั่วโมงห้าสิบหกห้าเจ็ดในชิวๆแล้วถ้าเรามาดูเพจแบบคำนวณแบบแบบรวม
ค่ะ ก็เหมือนอยากลองสักครั้งหนึ่งในชีวิตอะค่ะยี่สิบกิโล
อืม อืมอืม
ว่าตัวเองจะทำได้ไหมนะคะ
ใช่
ก่อนเหมือนเคยเห็นเคยเคยวิ่งรอบนึงแล้วหรือเปล่ายี่สิบเอ็ดโล
ที่เป็นโลเคยซ้อมที่สะพานหิน
ซ้อมเองใช่ไหมใช่ซ้อม
ซ้อมไหมนะซ้อมเองเท่าไหร่นะพี่ซ้อม
ซ้อมเอง
ชั่วโมงกว่า
หนึ่งชั่วโมงสามห้า
ก็สัก หนึ่งชั่วโมงกว่าไม่นะ
นี่คือนี่คือซ้อมนะพี่นะ
ซ้อมนะ
ซ้อมซ้อมที่สบายอยู่นะคะแต่
นี่คือซ้อมค่ะ
ใช่ใช่
ว่าถ้าไป late ก็คงคงอาจจะยาก
ระยะ half นะคะหนึ่งชั่วโมงสามสิบห้า
อ่าใช่ใช่การแข่งขันแต่โอเคถ้าเกิดว่ามีคู่แข่ง ที่แบบระดับ เกรดผู้หญิงที่ระดับเดียวกับเราถ้าเกิดเก่งกว่าเรานี่แหละมันจะทำให้ pace เราขยับขึ้นได้ด้วยและถ้าเกิดว่าไม่มีคู่ซ้อมอย่างเงี้ยไม่มีคู่ที่แบบจังหวะฟัดเบี่ยงเนี้ยอาจจะมีผู้ชายนะผู้ชายที่เขาวิ่งความเร็วนั้นเราสามารถเกาะเข้าไปได้อาจจะถามเขาไปว่าวิ่ง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
pace อะไรอย่างเนี้ยใช่ไหมมันจะรู้จังหวะต่อให้เขาเร็วกว่าเรา
ใช่
เราถามเขาเลยเพราะบางคนวิ่งอยู่แบบนั้นแหละหนึ่งชั่วโมง ยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบเนี่ยเราพอไม่ได้เราก็ต้องฝืน
ใช่ค่ะ
เวลานี้น้องวิ่งคุม pace มากไหมครับมากไหมครับเวลาสิบโลนะ
สิบกิโลนี่ก็เหมือน
หรือ
fix fix นะคะแต่ว่าเหมือนห้ากิโลแรกก็เหมือนแบบไปรอบขาที่แบบ balance ใช่รอบขาที่
โลกานะอ่า
balance แล้วก็ heart rate ที่แบบยังสบายอยู่ก็ยังก็ยังต้องคุมอะค่ะ
ครับผม
ก็ยังเหนื่อย
อ่าโอเค ก็มันต้องคุมของน้องคือคุมใน pace ที่แบบเราเราเคยซ้อมแล้วก็อาจฝืนบ้างแต่ว่าถ้ามีคู่แข่งเราก็ต้องไปตามเกมถูกต้องไหมจะไม่ได้มาคุมเลยฉันอุ้ยจะขึ้นโซนโน้นโซนนี้อะไรเนี่ยครับอืมอืมอืม
ใช่ค่ะ ใช่ใช่ค่ะ ใช่ใช่ใช่ค่ะ ห้ากิโลแรกอาจจะ control อาจจะแบบ control อยู่ในในเพจของเรา
อ่าอ่าล็อกอยู่นะ
ในยังล็อกอยู่แต่ว่าอีกห้ากิโลข้างหลังเราก็จะเหมือนแบบ fix ละ
ใช่ใช่ใช่
fix เริ่มเหนื่อยขึ้น
เพราะว่า
ตามคู่แข่งเราอะค่ะ
เพราะว่าถ้า จากประสบการณ์หนึ่งถึงห้าโลอ่ะหกโลอ่ะถ้าฉีกขาดต้องฉีกขาดได้ขาดตั้งแต่ห้าโลหกโลอ่ะเพราะกิโลที่สี่ที่ห้าทุกคนเนี่ย
ใช่ค่ะ
ฝีมือได้ได้ได้กันหมดเลยทุกคนอ่ะเหมือนมาราธอนเหมือนกันทุกคนไม่ว่าจะวิ่ง
ค่ะ
pace สาม pace สี่ทุกคนจะไปเก่งอยู่ที่กิโลสามสิบสามเอ็ดสามสองสามห้าทุกคนเก่งนะสามสิบเนี่ยวิ่งฟัดกัน
ใช่ค่ะ
pace สี่ pace สี่ pace สามต้นต้นตามไปไปเพราะสุดท้ายแล้วนะมันหมดแรงไฟมันสู้คนที่แบบวิ่งแบบแบบแบบยี่สิบโลสามสิบโล
ใช่ค่ะ ใช่
แบบนั้นเขาจะลากได้ยาวแล้วจนจบ
ใช่ค่ะแบบนั้นก็จะเข้าในรูปเกมละ
นะครับ เออเกมนะน้องนะอ่าใช่ใช่ใช่แต่แต่โอเคละเกมการแข่งขันมันก็ต้องมีนะครับศึกษาคู่แข่งศึกษาเส้นทางสำคัญนะน้องนะเวลาศึกษาเส้นทางว่ามีเนินมีเขาเราก็จะได้กลับมาซ้อม
ใช่ค่ะค่ะ ใช่ค่ะ
อืม
แต่ว่าหุ่นลีนมาก
แต่หุ่นดีมากน้อง
หุ่นลีนมาก
หุ่นแบบนี้คือ
ขอบคุณค่ะ
ไม่มีไขมันเลย
เล่นซิทอัพอะไรไหมครับเล่น bodyweight ไหมเข้ายิมไหมครับน้องถามถามเป็นความรู้ให้ผม
ใช่ค่ะก็ก็ ไม่ได้เข้ายิมไม่ไม่ได้เข้ายิมค่ะแต่เหมือน weight ที่บ้านเหมือนมีโปรแกรม
อ๋อ
weight
อ๋อโปรแกรม weight
เช้าเราไม่ได้วิ่งแต่ว่าเช้าเรา weight แทนอย่างเงี้ยค่ะเสริมความแข็งแรงของกล้ามเนื้อ
อ๋อ กินอาหารเช้าไหมครับ
กินอาหารเช้าจะกินเป็นมูสลี่เป็นกล้วย ให้พลังงานแบบนั้นมากกว่าค่ะเป็นแป้งจะแบบ
อ๋อ อ๋อ น้องทานข้าวไหมหรือว่าเป็นมังสวิรัติไม่ไม่เกี่ยวอะไร
ไม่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 มังสวิรัติค่ะก็ทานปกติค่ะ
อ๋อข้าวปกตินะ ตอนค่ำอะครับ
ตอนค่ำก็ทานเหมือนโปรตีนเป็นเนื้อสัตว์อะไรอย่างเงี้ยจะเน้นแบบอย่างนี้มากกว่าค่ะ
อ๋อ แล้วน้องซ้อมเช้าไหมครับตอนนี้มี
ตอนเช้าไม่ได้ซ้อมค่ะส่วนมากก็จะเป็นตอนเย็นเลย
อ๋อก็
interval tempo หรือว่า long run ก็จะเป็นวันอาทิตย์อะค่ะ
วันอาทิตย์นะแต่ว่าต้องเป็นตอนเช้าใช่ไหมครับส่วนมากอ่าใช่เพราะได้ได้เวลาแข่งจริงนะ
ใช่ใช่ ใช่ค่ะ ใช่วันอาทิตย์ต้องเป็นตอนเช้าใช่ค่ะ
อืม
อืม
เดี๋ยวก็อยากฝากติดตามน้องมีมี Facebook ไหมครับชื่ออะไรมีช่องทางไอจีมีอะไรไม่ฝากบอกเพื่อนๆในแฟนเพจโค้ชโชคได้เผื่อได้เป็นกำลังใจได้ตาม
อ่า <laughs>
follow ดู
Facebook มินนี่ก็มินนี่สุทธิดา เอ็ม เอส ยู นะคะ แล้วก็ส่วน ไอ จี ก็สุทธิดา underscore มินนี่ค่ะ
อีกครั้งครับผม
อ่า Facebook ก็สุดอ่ามินนี่สุทธิดา เอ็ม เอส ยู แล้วก็ ไอ จี ก็ อ่าสุทธิดา underscore มินนี่ค่ะ
ได้ยังไงวันนี้โค้ชโชคก็
ค่ะ
มาเดินแล้วก็เห็นน้องซ้อมอยู่มันไม่อยากรบกวนเวลาก็เลยทักทายกันรู้จักกันนานแล้วนะครับ
ค่ะ
แต่ว่าเออมาได้ไลฟ์สดกับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆเผื่อได้ดูเป็นกำลังใจนะครับผมให้มาซ้อมนะครับ
ค่ะ
น้องเขาทำได้นะครับ ก็คือเป็นกำลังใจผู้ชายแล้วกันนะผู้หญิงก็ดูเป็นไอดอลได้แต่ผู้ชายเนี่ยถ้าเกิดเราคนไหนได้วิ่งอยู่สี่สิบสองนาทีเนี่ยผมคิดว่าทุกคนอาจจะทำได้นะทำได้ทำได้ระดับหนึ่งเหมือนผมเนี่ยผมต้องเหนื่อยมากนะถ้าวิ่งสิบสองเนี่ยอาจจะยังไม่ได้ตอนนี้แต่โอเคสักเดือนสักเดือนสักสองอาทิตย์นะโค้ชอาจจะวิ่งได้แต่แกต้องซ้อม
ใช่ ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
วิ่งไงต่อให้เก่งแค่ไหนถ้าเกิดไม่ซ้อมเนี่ยไปไม่ได้เลยนะครับยิ่งยิ่งถ้าเกิดว่าเราพูดง่ายๆสูสีถ้าเกิดคู่แข่งเนี่ยอยู่แบบเนี้ยถ้าเกิดว่าเราเราไม่ซ้อมแค่วันสองวันหรือว่าเราป่วยหรือว่าเราเจ็บอะไรเนี้ยคู่แข่งพร้อมจะขึ้นทันทีนี่ผมพูดถึงกรณีการแข่งขันนะครับโอเคคือทุกคนเป็นเพื่อนเป็นมิตรกันหมดทุกคนนะครับแต่ว่าโอเคนะอยู่จังหวะในเกมการแข่งขันเนี่ยต่างคนต่างคิดว่าเออจังหวะใครจะขึ้นก่อนนะครับอยู่แบบนี้ครับแต่ก็ใช้ประสบการณ์นะครับรู้เขารู้เราบางคนเนี่ย สเต็ปเท้าเนี่ยสู้เขาไม่ได้ตอนร้อยเมตรสุดท้ายบางคนเนี่ยออกตัวพร้อมกันสิบโลนะฟัดตลอดแต่บางคนรู้เกมแล้วว่าคนนี้ฉันสู้สเต็ปขาไม่ได้หนึ่งร้อยเมตรสุดท้ายสองร้อยเมตรสุดท้าย ถ้าเขาเคยลงกอดแค่สี่ร้อยเขาอาจจะกล้าขึ้นแค่สี่ร้อยแต่ถ้าเกิดมินี่เคยลงกอดพันหรือว่าสองพันเนี่ยมินี่จะม้วนเดียวเลยเปลี่ยนสามเปลี่ยนสามก็จะลากตั้งแต่สองโลหรือว่าหนึ่งโลสุดท้ายเพราะว่าร้อยเมตรสุดท้ายอาจจะไม่สู้ไม่ทันเขามันก็มีหลายอย่างแล้วแล้วแต่นะครับผมนะ
ถูกต้องเลยค่ะ
ยังไง <laughs> ยังไงก็ก็ขอขอบคุณมากๆเลยอันนี้ก็ไลฟ์ไม่เป็นทางการขอบคุณมากเดี๋ยวจะมีโอกาสนะเดี๋ยวติดตามชมสนามที่จะถึงรายการไหนนะครับรายการที่ถึง
ค่ะขอบคุณโค้ชมากเลยค่ะขอบคุณค่ะ ได้ค่ะ อ่าเกาะยาวค่ะมาราธอนค่ะ
โอ้ไปด้วย
อ๋ออาทิตย์หน้าไหมครับ
อาทิตย์หน้าค่ะ
อาทิตย์นี้อาทิตย์นี้ไหม
อาอาทิตย์อาทิตย์
อาทิตย์ที่จะถึง
อาทิตย์ที่จะ
ใช่ใช่อาทิตย์หน้า
กิโลครับน้อง
ถึงนี้
สิบกิโลค่ะอาทิตย์หน้าได้ค่ะ
นะเดี๋ยวตามเชียร์นะ มีเส้นทางเขาเป็นเนินเขาไหมน้องนักศึกษา
รู้สึกว่าเป็นเหมือนเนินถนนธรรมดาแต่ไม่มีเขาอะค่ะ
เขาไม่ไม่เป็นอุปสรรคนะเพราะเราอยู่ที่นี่เราเราเจอเจอ
ใช่ค่ะ ค่ะเหมือนได้ซ้อมเข่าอยู่ตลอดใช่ค่ะ
อ่าอย่าซ้อมเรานะซ้อมเขา โอเคนะครับโค้ชโชคขอบคุณมากสวัสดีครับผม
ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะไอดอลของสาวๆนะคะ
ไอดอลไอดอลไอดอลค่ะมา
ไอดอลของสาว
โอเคนะครับเดี๋ยวผมเองก็ต้องขอจบจบไลฟ์ก่อนนะครับผมยัง
ฮัลโหลกุย กุยกุยมากุยมา
ยังไงก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะ
จบแล้วเหรอ
ฮะจบแล้วเหรอ
จบแล้วเหรอ นี่คนดูตั้งยี่สิบกว่าคนพี่
จริงเหรอ แล้วเราไม่เคยสัมภาษณ์ตามไม่เป็น
<laughs> ก็
และคุยไม่เป็นนะครับ
ก็ก็ก็สัมภาษณ์จบแล้วพี่ก็คุยอะไรสิน
ไม่มียังไงีก็โชคก็
่ ยัง
ถ้าเกิดคนไหนสนใจอยากจะเรียนวิ่งกับผมนะครับไม่ว่าคุณจะวิ่งช้าวิ่งเร็วนะครับวิ่งเพื่อชีวิตวิ่งเพื่อสุขภาพ หรือวิ่งอะไรก็แล้วแต่จะวิ่งในใจก็ได้นะครับผมแต่สิ่งที่สำคัญก็คือถ้าเรียนกับผมคุณไม่ต้อง เดียวดายห้างว้างอยู่เป็นปีนะครับผมมีผม หนึ่งเดือนสองเดือนผมสามารถทำให้คุณได้ถ้าคุณเป็นเดือนคุณต้องกินยานะครับผม <laughs> น้อง โอเคผมไม่ขออะไรมากนะครับขอให้ทุกท่านมีสุขภาพที่แข็งแรงขอบคุณนะครับอ่าคลิปนี้เป็นคลิปที่ดีนะครับผมวันนี้ก็ได้ได้พูดคุยกับน้องที่เขาวิ่งเก่งนะครับสิบโลสี่สองนาทีนะครับผมมั่นใจได้เลยนะครับว่าต่ำกว่ายี่สิบนาทีทำได้แน่นอนนะครับผมนะครับ ก็เป็นกำลังใจกับทุกคนนะครับผมคืนนี้ก็หลับฝันดีนะครับ ยังไงก็ฝากติดตามผมด้วยนะครับใน YouTube ทีมก็ว่าโค้ชโชคสอนเดินโค้ชโชคสอนวิ่งนะครับและก็ใน TikTok แล้วก็ ใน ไอ จี นะครับผมก็อย่าลืมกดติดตามผมด้วยนะครับผมฝากถึงแม่ๆทุกท่านนะครับผมและก็น้องๆพี่ๆป้าๆน้าๆนะครับก็อย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งสั่นไว้นะครับนิ่งๆนิ่งๆนะครับผม กดให้ผมด้วยฝากกดแชร์ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับ ปล่อยวางคือเริ่มก็ ได้แล้วจบยัง
ยังคนดูสิบกว่ายี่สิบคนอยู่
ได้แล้วผมคงขอตัวก่อนนะตอนนี้ลูกศิษย์รอสอบการบ้านนะครับเดี๋ยวมีลูกศิษย์ประมาณร้อยคนนะครับก็ต้องไปสอบไลน์นะครับผมก็ ไปตรวจการบ้านนะครับก็ขอบคุณมาก
อยากเห็นหน้าโค้ชชัดๆ
ผมก็ขอจบไลฟ์ไปก่อนใหญ่นะใครว่าผมรอ ผมไม่รอเหมือนเดิมถ้าผมชูชมจะลืมโดมทันทีนะครับ โอ้นี่เดี๋ยวเพื่อน เป็นกี่โลแล้ว เป็นเท่าไหร่ อ่า สี่สามศูนย์ อย่างนี้กับเราไม่รอนะเดี๋ยว โอเคน้องขอบคุณพี่ๆทุกท่านนะครับผมก็หลับฝันดีนะยังไงก็เจอกันใหม่บ๊ายบาย ก็พอแล้ว มาเร็ว